สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Masochime Channel นะคะ โอเค ก็มาเล่น The World of Magic เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมา อัพสกิลกัน เป็น Parry Level 3 นี่ อันนี้ เลเวลนี้ เลเวล 3 ซึ่งปุณได้บอกกับคนคนหนึ่งไว้แล้วว่า ปุณขอซื้อในราคา 10,000 ได้ไหม เพราะว่า มันก็ไม่ได้หายากนะ มันหาจากตะขาบเป็นสีขาว แต่แค่ปุณขี้เกียจเฉยๆ แล้วเขาก็ให้ด้วย นี่ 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 ปุณบอกเขาไว้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครซื้อเลย ก็โชคดีของปุณไป <laughs> โอเค เรามาซื้อกันดีกว่า แพรรี่ นี่จะเป็นคนนี้ที่เขาชื่อว่า อันนี้ฮีโร่ ฮีโร่เนี่ย ก็จะซื้อดีไหม เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน แต่แน่นอนอาจจะซื้อดี เพราะว่า 4% เปอร์เซ็นต์ โอเค เพราะว่าส่วนใหญ่ปูนก็ไม่ได้ซื้อ skill เยอะมากมาย เพราะว่า skill มันปูนเลือกแต่ skill สำคัญสำคัญที่ปูนคิดว่าปูนน่าจะใช้จริงๆอ่ะ ก็น่าจะเป็นอันเนี้ย อ้าว อ๋อ ก่อน ที่จริงอ่ะเขาขาย 15,000 แล้วทีเนี้ยปูนเห็นเขาลดเหลือ 13,000 ปูนเลยต่อเขาเหลือ 11,000 โคตรแบบจี้ชิบหายเลยโอเค ไปซื้อกันดีกว่า ดูเงินแป๊บรู้สึกเสียดายเบาๆนะ โอ้โห จะ 90,000 แล้วว่ะ แต่ยังไงก็หาเงินใหม่ได้ เดี๋ยวมีคนชิงเราไปก่อนทำใจ3วิ โอเค ได้แล้ว อ่านแม่ง โอเค เลเวล3แล้ว เทียบ ไอเฮลโมนี้มันเลเวล3นี่มันกี่บาทวะ ไม่ได้ดูมานานแล้ว ตอนนี้เหลือ 79,000 HEMOR โอ้ยพิมพ์ผิด อันนี้เลเวล3เลเวล3 45,000เลยเหรอ แพงแพง ดูก่อน 8 damage per tick 20แล้วก็ slime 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 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อ้าว เคยซื้อ slime level 3ไม่นำไปแล้วว่ะ มันถูกมากเลยนะเว้ย ตอนนั้นเห็นมีคนขายเลเวล3อ่ะ 10,000 กว่าบาท คิดดูค่ะท่าน แค่เลเวล2เป็นล้านแล้วอะ เสียดายนะ อยากซื้อมากเลย เลดคอมีเท่าไหร่แล้ววะตอนนี้ มี4อันเหรอ โอเค โอเค หาต่อ ลืมเปิดเสียงวากรรม โอ้ยมาเป็นขโยง โอ้ยไอเจหมาแล้ววิ่งหนี ไอเช็ดเคล อ๋อ นี่มีอย่างหนึ่งวันนี้ ไปนี้กันดีกว่า ของปูนครบแล้ว อันเนี้ย เดี๋ยว นี่ อันเนี้ย มีทั้งหมด50อันใช่ไหม ที่เขาขายกัน เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่ Hair feature โอ้โห ขายกันเป็นหมื่นเลย โอเค โอเค เดี๋ยวไปทำกันบ้างดีกว่า มันจะ drop red coral มาให้เราปะวะ โอเค ตัวนี้แม่งก็ตามจัง เอ้า หนีอีก โอเค แล้วก็ถ้าเกิด เดี๋ยวปุณจะสอนในการทำ hair feature ก็คือเราต้องมีเงิน1,000แล้วก็ O future ประมาณ เอ้ย O future 50 อัน พอเรามีของครบแล้วให้มาหาโปสการ์ที่ บีด ตามนี้เลย location 235 จุด แล้วก็ 3242 แล้วก็คลิก คลิกเลย แล้วก็ next แล้วก็ next โอเค พอมาหนึ่งตรงนี้ อันสุดท้ายอ่ะ intensify อ่ะ feature มั้ง ถ้าปูนจะไม่ผิด เนี่ย แล้วมันก็จะบอก 50 O feature แล้วก็เงิน1,000ชิบหายและ3 coral dust กูไม่มีวะกรรม โอ้ยงั้นก็ทำไม่ได้ดิ โอ้ sorry sorry โอเค งั้นถ้าไม่มีเดี๋ยวปูนไปหา coral dust ก่อนแล้ว part หน้าปูนจะมาสอนในการทำ O feature ไม่ได้สอนในการทำดิเราจะมาทำกันดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายแล้วนะจ๊ะจุ๊บ